เห็นไหมลูก พอนะครับ แล้วก็ ถอดอันนี้ จากนั้นใช้ปลายไขควงไปสะกิด แล้วก็พร้อมกับด้านบนใช้มือจับ อีกฝั่งก็ทำเช่นเดียวกัน ถอดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ดูก่อนว่าภายในนี้เนี่ย มีอะไรอุดตันไหมวิธีการก็คือให้ใช้ปลายเข็มกลัดนะครับ แหย่เข้าไปด้านในแหย่ไปด้านใน แล้วก็ เคาะดู อันนี้ก็เช่นเดียวกันก็ใช้ปลายเข็มกลัด ภายในนมหนูนะครับก็คือลักษณะการทำงานจะเป็นเช็ควาล์วจะมีลูกบอลเขี่ย แล้วก็เคาะ ตรงนี้ก็เหมือนกันอาจจะมี อะไรอุดตันอยู่ทีนี้ เมื่อเคาะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทดสอบว่าตอนนี้ใช้ได้แล้วหรือยังเนี่ยผมแนะนำให้ใช้สลิงกับสายยางนะครับ ดูดน้ำจากในนี้ แล้วก็มาต่อเข้ากับปลาย จากนั้นฉีด แสดงว่าตอนนี้ใช้ ได้แล้วไม่ตันแล้ว จากนั้นก็ใส่ข้องอ90กลับเข้าไปที่เดิม นะฮะ แล้วก็ต่อสาย